ก็การจัดงานประเพณีลอยกระทงในครั้งนี้ มี
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดลพบุรีเขตสอง สภาเทศบาลตำบลเขาพระยาเดินธงนะครับท่านผอก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่เทศบาลตำบลเขาพระยาเดินธงณบริเวณสระน้ำหนองกระดีซอยสิบหกสายนะครับหรือตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนะครับเรายังก็องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็ได้จัดประเพณีลอยกระทงขึ้นพระนานิคมนะครับที่ตลาดพระนานิคมนะครับแล้วก็สาวโรงงานนะครับนอกเหนือจากนั้นที่ผมไม่ได้ไปเปิดโดยเฉพาะ พื้นที่ท่องเที่ยวในบริเวณใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บัดนี้ครับขอบคุณทุกคนมากครับ
นายกเทศมนตรีตำบลเขาพญาเดินธงท่าน
ท่านนายอำเภอพัฒนานิคม ท่านนายกสุรศักดิ์เหล่านั้นก็ถือว่าเป็นงานอันยิ่งใหญ่
คะแล้วอ่านะคะ สอง หนึ่ง สวยงามมากเลยนะคะ แต่ไม่รู้อธิบายไม่ถูกสวยมามากเลย สวยงามมากเลยนะคะ
ความเคารพ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปัก พุทธปานี พาและโอโยจังหวัดลพบุรี อาจารย์นักดนตรี
รอยพระพุทธบาทแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ